ก็สวัสดีลูกค้าผมสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดี FC จากที่เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้พามารีวิว รถเกี่ยว105แท็กเหล็กครับผม ก็กำลังอยู่ในช่วงเก็บงานอยู่ครับช่วงนี้ ก็กำลัง เช็คครับ ปีนี้จะลงเกี่ยวข้าวครับ ปีนี้ก็เลย ไล่เช็คได้เลยครับผม ก็คันนี้เป็นแท็กเหล็กครับ เป็น ตัวเดินอิสระครับ roller ด้านล่าง10ลูกครับผม โซ่เพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้วครับ ข้างล่างก็ยัง โอเคอยู่ ต่อคอต่ออะไรเรียบร้อยครับคันนี้ ก็มาชมระบบ ปั๊มแยกอยู่ฝั่งนู้นครับ จุดบนก็เป็น105เหมือนเดิมครับ จุดตรงนี้ ก็เดี๋ยว พามาชมอีกด้านหนึ่ง พามาชมปั๊มครับ ปั๊มก็เหลือเก็บรายละเอียดครับ เหลือใส่ หลังคาเหลือท่ออุปกรณ์ถังอุ้มครับ ตูดเติดก็เดี๋ยวรอมาใส่ ก็คันนี้เช็คพร้อมเกี่ยวครับ เปิดราคาที่550,000ครับ หรือท่านใด นำรถแลกเปลี่ยนก็ได้ครับผมแลกเปลี่ยนทุกอย่าง ถ้าสนใจก็โทร 0824587176 ครับ ขอบคุณครับ